สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับหน้าอัปเดต log ของ map Anime Vanguards นะครับแหมในที่สุดก็อัปเดตครบรอบปีสักที อันนี้เป็นอัปเดต เก้าจุดศูนย์ นะครับ ตัวเกมเนี่ยปิดประมาณช่วงตีสองนั่นเองนะ แล้วก็ปล่อยเป็นในส่วนของอัปเดต log มานะครับ อันนี้เรามาสรุปอัปเดตก่อน ก่อนที่จะพาไปดูหรือว่าสอนเล่นนั่นเอง เพราะว่า น่าจะอีกสักพักเลยจนกว่าเกมจะเปิดนะครับ มันจะมีบั๊กเยอะระดับหนึ่งนะ แล้วก็หัวข้ออัปเดตนี้มีเยอะมากนะครับไม่ว่าจะเป็น unit ใหม่ มีการ trade มีอีเวนต์พวกนี้ เดี๋ยวเราพาไปดูกันก่อนแล้วกันนะครับ มาดูที่หัวข้อแรกนะครับ ก็คือเป็นตัวละครใหม่นะ เขามีให้ดูหมดเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ตัวละครก่อนแล้วกันนะครับ ตัวละครมาใหม่ทั้งหมด สิบสาม ตัว แม่ตอนแรกเราคิดว่า สิบสี่ ตัวนะ ตัวแรกเป็น Neko Cat เอ่อ Neko Arc นะครับ อันนี้ถ้าจำชื่อผิดขออภัยนะ ก็คือน่าจะเป็นตัวจาก Fate หรือเปล่านะครับแม่อันนี้ใครรู้เสริมข้อมูลได้นะ เป็นธาตุ nature นี่นะครับ แล้วก็ ต่อมาเป็นรูรูรัมมี่รูมี่ก็คือเป็นรูบี้นั่นเองนะครับ อันนี้เป็นของเอมมี่นะ อ่าเป็นธาตุ passion นั่นเองนะครับ อ่าแล้วก็เป็นตี้ของซูบารุนะครับ เอ้ยไม่ซูบารุโคโคโนซึบะหรือเปล่านะครับ อ่าตรงนี้ เออพระเอกชื่ออะไรสักอย่างลืมอีกแล้วนะครับ อันนี้เป็นเมกุมิน อันนี้เป็น หนึ่งในสี่นะครับ เอ้ย น่าจะเป็น โฟร์ in วัน นะ เพราะว่าเขาใช้คำว่า squad นะครับ เอ๊ะ หรือว่า เอ่อมีแค่สามหรือเปล่านะครับ เออ squad มันคือตี้ของมันนะนะ ต่อมาเป็น Godzilla นะครับ ตอนแรกคิดว่ามาจากเป็นเหมือนตัวในเอ่อ Berserk นะครับ สุดท้ายแล้วเป็นตัวจาก เอ่อเรื่อง Godzilla จริงๆนะ เออ อันนี้อันนี้แอบเซอร์ไพรส์ตรงที่ มันมีหนังเข้ามาด้วยนะครับ นึกว่าจะมาแค่จากอนิเมะอะไรพวกนี้ เอ๊ะ มันก็มีอนิเมะหรือเปล่า อ่ะ อันนี้ไม่ทราบขออภัยด้วยนะ อันนี้ อันนี้เป็นตัวร่างธรรมดาแล้วก็ร่าง shiny นะครับ อ่า พาไปดูก่อนนะ เป็นธาตุ เอ่อ อันนี้ Spark หรือเปล่า ชอบลืมชื่อภาษาอังกฤษมันนะครับ ต่อมาเป็น Spot นะครับ ตัวนี้มันชื่อจริงๆมันชื่อ The Spot นะครับ มาจาก Spider-Man นะ อันนี้ใครไม่รู้ก็อาจจะไม่รู้เลยนะครับ อ่า ในเกมนี้ชื่อ Dot นะ อ่า shiny ก็ธรรมดาก็ต่างกันประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นตู้ของ Anniversary Banner นะครับ อ่า Teres นี่เห็นเขาบอกเป็นเดกุนะ เออ ดูออกกันไหมนะครับ อันนี้ก็ อยากชวนคุยเหมือนกัน เออ น่าจะซูมจอยากกว่านี้สักทีนะครับ เออ แม่ ใครกำลังมีปัญหาการ AFK ฟาร์มใน Roblox แล้วค้างหลุดกลางคัน แอป UgPhone ช่วยคุณได้ เพราะเป็นแอปที่เป็นระบบคลาวด์หรือเรียกให้เข้าใจง่าย คือแอปจำลองโทรศัพท์อีกเครื่องขึ้นมา แถมยังมี auto click ที่ไม่ทำให้หลุดจากการ AFK ราคาเริ่มต้นเพียงแค่วันละ สิบ บาทเท่านั้น หรือสะสมแต้มแลกเวลาฟรีได้ โดยแพ็กเกจที่ผมแนะนำจะเป็น จี วี พี ราคาแพงกว่าแพ็คเริ่มต้นเพียงวันละ สอง บาท ถ้าใครสนใจอยากลองใช้งาน สามารถโหลดผ่าน Google Play App Store หรืออย่าลืมใส่โค้ด T Times เพื่อรับส่วนลด ยี่สิบ บาทกันด้วยนะครับ อันนี้เป็นเดกุ อันนี้เขา remodel มาแล้วนะครับ ต่อมาเป็น ดี โอ Over Heaven นั่นเอง เป็นตัวรับในตู้นะครับ ไม่ใช่ Vanguard นะครับ แต่เป็นก็เอ่อ Secret เออไม่ติดเรียก จะเรียก Vanguard อีกแล้วโทษทีนะครับอืมตีสองแล้วนะมึนๆ ขออภัยด้วยอ่าตัวประมาณนี้เลยนะครับ ร่าง shiny กับร่างธรรมดาก็ต่างกันที่สีชุดกับ stand สี stand นั่นเองอ่ะก็ถือว่าโอเคอยู่อย่างน้อยก็มีความแตกต่างนะครับอ่ามาดูตัวอีเวนต์กันบ้างนะครับอีเวนต์ตรงนี้เนี่ยน่าจะเป็นอีเวนต์ใหม่เลยนะครับ ก็ตัวแรกเป็นชิโร่นะครับเออชิชิชิโร่หรือชิโร่ชิโร่นะครับเออชิโร่จาก Fate นะ ตัวจาก Fate เหมือนจะมา สอง ตัว แล้วก็อันนี้เป็นตัวอวย def นะครับ ก็คือเป็น Holo เซนะครับ ก็คือเป็นเอ่อตัว Hollow Knight นะครับ อันนี้จากเรื่องมันเอ่อจากเกมนะ ตัวนี้จากเกมเลย ใครที่ไม่รู้ก็น่าจะไม่อินอ่ะมี สองร่างนะ อันนี้อย่างที่เราเห็นอ่ะร่างแรกเอ่อร่างที่ สอง น่าจะเป็นร่างช่วงเข้า phase นะครับ แล้วก็เขาอธิบายว่าไอ้ร่างที่ สอง ที่มันเป็นตัวแขนขายาวเนี่ย ก็คือมันเป็นเหมือนตอนโตอะไรประมาณนี้นะครับอ่ะอันนี้เป็น Wonder of You นะครับอื้อฮือมาแบบฉีกเลยนะเออเป็นแบบ Skibidi Toilet นะครับอ่าต่อเป็น Hell Killer นะครับ แน่นอนว่า Doom อยู่แล้วอ่าร่าง Shiny ก็ เอ๊ะดูดูแปลกๆ ลูกซองใหญ่ขึ้นเหรออ่ะก็ไม่รู้นะครับ อันนี้เดี๋ยวรอดูในเกมน่าจะดีกว่า ต่อมา Battle Pass นะครับ Battle Pass นี่ถ้าใครไม่ได้เล่นเกมจริงๆ จะไม่รู้เลยนะ ก็คือเป็น Metal Gear Rising หรือเปล่านะครับ เออ นี่ อันนี้เป็นประธานาธิบดี ชื่ออะไรไม่รู้จำไม่ได้แล้วนะครับ แล้วก็ต่อมาเป็นไรเดนกับเอ่อแซมหรือเปล่านะครับ เออ ถ้าแจมถ้าจำชื่อผิดขออภัยนะอ่ะอันนี้โมเดลไม่ตรงนะครับ จากคนเล่นเกมมาก็ใช้ได้อยู่ อย่างน้อยก็ยังคล้ายๆเดิมนะครับ ไม่ได้ต่างแบบฉีกไปแบบ เอ ดี อะไรพวกนี้นะครับ เออคิดยังไงกับคิดเห็นยังไงกับโมเดลที่เขารีมาใหม่ก็ฝากคอมเมนต์หน่อยนะครับ ต่อมาระบบ Trade อันนี้จริงๆก็เอาง่ายๆเราเคยพูดไปแล้วนะครับ ก็จะมีตัว unit ที่เป็นระดับ Vanguard Secret Exclusive แล้วก็ Mythic ที่ไม่สามารถหาได้แล้วนั่นเอง แล้วก็ trade เนี่ยจะไม่ติดไปด้วย แล้วก็ Ascension จะถูก reset นะครับตามนี้นะ อันนี้ที่เขาบอกไว้นะครับแล้วก็เป็นไอเทมที่ give give ได้นะครับ ก็คือเป็นพวกใช้ Robux อะไรพวกนี้ trade reroll ที่ซื้อด้วย Robux เท่านั้นนะครับเน้นย้ำว่าต้องซื้อด้วย Robux นะ แล้วก็เอ่ออันเนี้ยเนี่ยไอตัวตัวที่ต้อง trade ได้เนี่ยก็คือจะต้องเอ่อหายออกจากเกมไปก่อนนะครับ ก็คือณปัจจุบันเนี่ยจะหาไม่ได้ ก็อย่างเช่นถ้าเกมเปิดมาตัวใหม่ที่มาจาก patch เก้าจุดศูนย์เนี่ยก็จะยังไม่สามารถ trade ได้นี่ skin นะครับ skin นี่เขาบอกว่าทั้ง limited แล้วก็ไม่ limited เลยก็คือทุก skin เลย แล้วก็ Familiar ทุกอันเลย แปลว่าเราจะได้ Familiar Vanguard หรือเปล่านะครับ อันนี้ก็ไม่รู้นะะเดี๋ยวต้องรอดูนะครับ ถ้า trade Familiar Vanguard ได้ก็คนที่แลก reroll ไปก็ เอ่อเอ่อคนที่แลก reroll ไปนี่ยิ้มหวานเลยนะครับ เออช่างมันไป ต่อเป็นอีเวนต์ครบรอบนะครับอ่ะมาดูกันว่าอีเวนต์ครบรอบมีอะไรบ้างก็เป็นด่านเก่าๆเลยนะครับ ด่านที่เขาเคยรีเมคไปนะ แล้วก็มีหน้าล็อบบี้ด้วยอ่ะเป็นด่านล็อบบี้ก็แปลว่าเราน่าจะ AFK ได้หรือเปล่า อันนี้เดี๋ยวรอดูอ่ะก็จะมีเป็นเหมือน สกุลใหม่นะครับอ่าเป็น currency หรือเปล่าอ่ะน่าจะเรียกประมาณนี้ก็เป็นเค้กตัวนี้นะครับ อ่าเขาก็จะบอกนะว่าจะมีการเอ่อเพิ่ม currency เออนี่เขาบอกอยู่นะแม่เกือบลืมแล้วโทษที แล้วก็น่าจะเป็น portal อีกเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับตรงนี้อ่ะเหมือนเดิมนะว่าเราใส่ตัวแล้วมันจะ buff ให้นะอ่ะมาดูกันว่าเขาแจกอะไรบ้างใน Anniversary Shop นะครับ อ่ะอันดับแรกเลยคือเป็น Yurusu Familiar นะครับที่สามารถเอาเค้กตัวนี้มาซื้อได้นะครับเออขออนุญาตเรียกเค้กแล้วกัน ต่อมาเป็น สี่ร้อย โลนะครับอ่ะหนึ่งแสนเพชรโอ้โหอันนี้แจกแบบบึ้มๆเลยนะ แล้วก็เป็นของ Evo แล้วพวกนี้นะครับ อันนี้เราข้ามไปเรื่อยๆเพราะว่าสุดท้ายเดี๋ยวเราต้องไปดูทีละตัวนะครับว่ามันใช้ของ Evo อะไรบ้าง อ่ะตู้ Anniversary นะครับอันนี้เราดูตัวละครไปแล้วเนาะมีเป็น Dio นะครับมี Cat มี Dot อ่ามี Spot ตัวนี้อ่ะที่ของโคโนซุบะนะครับ Godzilla อ่า Ruby แล้วก็เป็นเอ่อเดกุนั่นเองนะครับเสียดายที่ Passion มาน้อยไปหน่อยนะเออดู Nature เขาดูจะเอาเข้ามาเยอะๆนะครับแต่ว่าตอนนี้ Passion น่าจะมีวาเลนไทน์ที่เล่นได้แล้วนะ Passion ไปแล้วกัน แล้วก็อันนี้เหมือนจะเป็นเหมือนแท็กตัวละครนะครับเออก็คืออย่างเจ้า Dio เนี่ยจะมีเป็นเหมือนแท็กตัวละครให้เราเห็นแล้วว่าเราได้มาจากไหนแล้วก็เป็น Shiny หรือเปล่านะครับ Shiny ตัวที่เท่าไหร่เออประมาณนั้นอืมอันนี้ถือว่าทำเพิ่มความ rare นะครับก็แปลว่าตัว Dio น่าจะหายากพอสมควรนะ แล้วก็เขาบอกว่าโอกาสที่จะกลายเป็น Shiny น่าจะ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้น้อยกว่าปกติหรือเปล่าน่าจะอย่างนั้น อ่ะประมาณนี้เลยแล้วก็มีเป็นเสียงเพลงจากล็อบบี้ใหม่นะครับแล้วก็ Battle Pass ใหม่ที่บอกเลยก็คือ Metal Gear เอ่อ Rising นะครับอืมนี่ตามนี้ อ่ะแล้วก็เหมือนจะมีเป็นให้เอ่อทำ quest Vanguard แล้วนะครับนี่เป็น Family Vanguard นะ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันก่อนนะครับนี่สำหรับครบรอบหนึ่งปีแจกอะไรบ้างมาดูกันแม่เมื่อกี้เรา มึนๆนิดนึงนะที่แปลไปต้นคลิปขออภัยด้วยถ้ามันแปลกๆนะครับ อ่ะมาดูอันแรกก่อนเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็น quest ปกติเลยก็คือการที่เราไปอ่าได้รับตัวละครเอามา Evo อะไรพวกนี้นะครับก็ได้เหรียญตามนี้เลยนะ อ่ารวมๆแล้วน่าจะหลายร้อยโลน่าจะ สองสามร้อย เลยนะครับตรงนี้เยอะมากนะเออต่อมาเป็น Trial ปกติเลยอันนี้เราเข้าไปลองตัวละครได้นะครับเราอยากรู้ว่าตัวไหนเก่งตัวไหนดีนะหาโมไหมก็ลองไปดูในนี้ได้เลยไม่แน่เราอาจจะลงคลิปรีวิวตัวละครไปเลยหลังเกมเปิดนะครับเออไม่ต้องไปนั่งหาตัวอยู่นะโดยวิธีการได้รับก็ดูจากตรงนี้ได้แล้วนะครับเออ อ่าตรงนี้มันยังบั๊กอยู่ตรง mission ตรงนี้บั๊กอยู่ช่างมันไปละกันนะครับขออนุญาตข้ามไปเลย ต่อมาเป็น quest นะครับลืมบอกไปว่าตัวที่มันเป็นอยู่ในหัวข้ออีเวนต์ตรงนี้ขอย้อนกลับมาก่อนนี่หัวข้ออีเวนต์ตรงนี้เนี่ยเราจะต้องทำ quest เท่านั้นถึงจะได้รับตัวมานะครับก็แปลว่าตัวละครในตรงนี้เนี่ยไอ้ สี่ห้า ตัวนี้น่าจะเก่งทั้งหมดเลยนะครับเออไปเดี๋ยวไปดูกันต่อนะครับแม่ ต้องอธิบายเพิ่มนิดนึงอันนี้จะเป็น quest ของ Doom นะครับ Doom Slayer นะก็ถ้าเราทำ quest อันแรกเสร็จนะครับก็คือไป กด skill ของ Gearfried ก็จะได้เป็น Doom Slayer มาเลยนะครับ ก็คือเป็นไอ้ Doom นั่นแหละไม่แน่ใจว่ามันชื่ออะไรจริงๆนะครับ แล้วก็ถ้าเราเอาตัวละครเอ้ยถ้าเราเอา unit ไปฆ่ามอนในไอ้เจ้าตัวอาณาเขตของ Gearfried เนี่ย เราก็จะได้เป็นไอเทม Evo มาเออก็ดูเหมือนจะได้ง่ายนะครับเอออาจจะไม่ได้เก่งขนาดนั้นก็ได้เฮ้ยแต่ หนึ่งพัน ตัวน่าจะเยอะอยู่นะครับ ต่อมาอันที่สองนะครับก็จะเป็นของ Wonder of You นะ อันนี้เราจะต้องทำ quest ตามนี้ อันดับแรกก็น่าจะเป็นการสุ่มตัวละครที่เป็นการันตีในตู้นะครับ แล้วก็สุ่ม trade ที่เป็นการันตีในเอ่อ trade เหมือนกันนะอ่าต่อมาก็เป็นโอ้โหก็คือการันตีตัว drop ในด่านนะครับอ่าแล้วก็สุดท้ายจะเป็นเหมือนอ่าได้รับ Wild Stone drop นั่นเองอันนี้ก็ไม่แน่ใจว่ายังไงเดี๋ยวรอเกมเปิดแล้วค่อยไปดูกันนะครับ ตรงนี้ Hollow Knight นี่คือ quest เยอะมากนะครับ quest เยอะมากจริงๆนะก็คือเอ่อ Hollow Knight เนี่ยตัวละครตัวนี้บอกเลยว่าไพเซปอวยมาก และตัวมันเก่งมากๆแน่นอนนะครับ ก็อันดับแรกคือ login หนึ่งครั้งเนี่ยได้ตัวมันฟรีฟรีแน่นอน ต่อมาก็เอาตัวมันไปใช้หนึ่งแมตช์นะครับ แล้วก็เอาเอาตัวไอ้เจ้า Holocept เนี่ยไป Evo นะครับเออก็ของได้ตามนี้ ก็พวกนี้มันจะเป็นของที่ใส่กับตัวละครตัวนี้หมดเลย น่าจะอย่างนั้นนะครับโอ้โหบอกเลยว่าน่าจะโหดมากๆนะตัวนี้เดี๋ยวรอดูกันนะครับ ต่อมาที่ชิโร่นะครับชิโร่ตัวนี้ก็เอาง่ายๆเลยคือต้องไปทำอาร์เชอร์อ่ะเซเบอร์หรือว่าลิเลียนะครับ ตรงนี้ในเกมนะ เราสามารถไปดูได้นะครับเอออ่ะแล้วก็ได้ตัวตามนี้เลย อันนี้ไม่ยากมากนะครับโอ้แต่ไอ้ quest จากไพเซปนี่เยอะมาก ที่เหลือก็เป็นอีเวนต์เก่าแล้วนะครับ มันจะเป็น Evolution Madness ที่ลดของ Evo นะครับ Odyssey นี่ก็ของ Odyssey คูณสองนะอ่ะ Familiar เอ่อ Corruption คูณสองนะครับ อันนี้ขออนุญาตข้ามไปเลยแล้วกัน ต่อมานะครับเป็น permanent event นะ อันนี้ก็คือเป็นเหมือนปรับใหม่นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ตัวเอ่อ Familiar นะครับ Familiar รับ Vanguard ตอนนี้เนี่ยเราอาจจะต้องรอดูนะว่ามัน trade ได้หรือเปล่า ถ้ามัน trade ได้ไอ้ quest พวกนี้เราก็ไม่จำเป็นต้องทำก็ได้นะครับอ่าโอเค ประมาณนี้ขออนุญาตข้ามไปเลยแล้วกัน แล้วก็เอ่อ restock นะครับ อุ้ยอ๋อของจาก raid re แล้วนะครับ เราสามารถซื้อ reroll ฟรีได้ โอ้โห แสดงว่าเอ่อใครที่ โอ้โห เราเสียไป แปดสิบ roll เลย อันนี้เรายังไม่ได้ฟาร์ม reroll นะครับ ก็แปลว่าในอัปเดตทุกอัปเดตอาจจะมีการ reset ในส่วนของการซื้อ reroll หลังจากนี้ไปนั่นเองต่อมาเป็นเอ่อ cursor mouse นะครับที่เขาแจกนะ ใครมีโกโจก็จะได้ ใครมีอลูคาดก็จะมีเหมือนกัน ส่วนใครมีซงยินูก็จะได้เหมือนกันนะครับ น่าจะอย่างนั้นนะเออแล้วก็ inventory performance fix อันนี้ก็คือเวลาเรามีประตูเยอะๆแล้วเปิดแล้วมันจะค้างอะไรพวกนี้นะครับ หรือมีของข้างในเนี่ยเออเขาบอกว่ามันดีขึ้น สองถึงสาม เท่า อันนี้เป็น Changelog กับ Quality of Life นะครับ เราคงอาจจะไม่ต้องพูดมากนะครับ เพราะฉะนั้นก็ขออนุญาตข้ามมาดูที่ตัวนี้เลยแล้วกัน Bundle นะครับ Bundle เนี่ยเหมือนจะมีเพิ่มมาหรือเปล่า เหมือนจะมีเพิ่มมาอันหนึ่ง ก็คือเป็น เอ่อ โอ้โห อันนี้ bundle แจกหรือเปล่าเนี่ย ห้าร้อย reroll แปดสิบ Robux โอ้โห เดี๋ยวนะ อาจจะคิดว่าใช่นะครับ น่าจะเป็น bundle แจกให้ทุกคนนะ แล้วก็แพ็คที่เหลือเนี่ยคุ้มมากๆนะครับ อันนี้คือได้ หนึ่งพันห้าร้อย Trade reroll แล้วนะ โอ้โห โมนาดเกิดแน่นอนทรงนี้นะครับ อ่ะ ก็ โอ้โห bundle นี้แจกแน่นอนนะครับ ห้าร้อย ก็เอาง่ายๆ คืออย่างน้อยเนี่ยเราเติมแค่ สี่สิบ บาท เราได้ ห้าร้อย ยูโรแล้วนะครับ ก็หวังว่าทุกคนจะดวงดีนะครับ แล้วก็ส่วนตัวน่าจะ ซื้อแค่แพ็คแรก แล้วก็อาจจะดูงบหาซื้อแพ็คสุดท้ายอาช่างมันไปนะครับ อ่ะ โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ส่วนโค้ดมี สาม โค้ด เดี๋ยวจะปักหมุดใน top comment ให้ละกันนะครับ โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะ ในส่วนของอัปเดต log เราอาจจะไม่ได้ลงลึกมากอย่างอ่ะหัวข้อพวกนี้อาจจะข้ามไปแล้วกัน เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย เวลาเราเข้าไปเล่นเกมจริงเราอาจจะไม่ได้สนใจเรื่องพวกนี้ก็ได้นะครับ มันก็เดี๋ยวค่อยว่ากันทีหลังนะครับ ส่วนเรื่องรายละเอียดการทำ quest เดี๋ยวจะแยกเป็นคลิปแยกมาให้เลยนะครับ แบบละเอียดเลยนะ โอเค ก็ประมาณนี้กันนะครับสำหรับในส่วนของอัปเดต log ของ map Anime Vanguards ครบรอบปีนะครับ ส่วนตัวคิดว่าดีมากๆนะครับ โอ้โห แจกของกันหน่ำเลยนะแม่แจกรวมๆแล้วน่าจะประมาณ สี่ห้าพัน ได้เลยนะเออถ้าเราฟาร์มดีๆนะครับ เอาจริงก็คือเติมมาแหละอะถ้าฟาร์มฟรีก็น่าจะมีเป็นตรงนี้อ่าหนึ่งร้อยยี่สิบโลนะครับอ่ะถ้าไม่นับตรงนี้ก็หักไป แล้วก็จะมีเป็นร้านค้าอีกนะครับ โอ้ น่าจะพันโลได้อยู่นะครับ โอเค ก็หวังว่าทุกคนจะไม่โดนการันตีนะครับ อันนี้ขออนุญาตอวยพรทุกคนแล้วกันนะครับเออโอเค ประมาณนี้กันนะครับสำหรับนี้นะครับขอชมนะครับ คิดเห็นยังไงกับโมเดลใหม่นะครับ หรือว่าอพอจะชอบโมเดลใหม่ไหม ฝากคอมเมนต์กันด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับ